ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดไม่รับผิดชอบ สาม ฉินจือสวี่ยกมือขึ้นลูบผมของน้องสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพี่ใหญ่ขอให้ซื่อจือแห่งจิ้งเจียงช่วยหารือกับพระชายาซื่อจือเพื่อมารักษาอาการให้เจ้า อีกสองวันรอพระชายาซื่อจือตอบกลับมา ก็ให้ท่านแม่พาเจ้าไปถวายพระพรองค์หญิงฉางผิงดีหรือไม่ฉินซีชะงักจะดีหรือเจ้ากาซิงเฉิงจวินจู่ฐานะสูงส่งมารักษาข้าเกรงว่าคงจะไม่เหมาะสม หรวนอวีจือเองก็รีบเอ่ยซีเอ๋อกล่าวถูกแล้วจือสวี่ซิงเฉิงจวินจู่เป็นสะใภ้ขององค์หญิงฉางผิงองค์หญิงฉางผิงจะยอมให้สะใภ้ของตนมาเป็นหมอหญิงรักษาคนอื่นได้เยี่ยงไร ยิ่งไปกว่านั้นเว่ยซื่อจือผู้นั้นดูเหมือน พวกเราหาหมอท่านอื่นมารักษาซีเอ๋อดีหรือไม่ ฉินจือสวี่ช้อนสายตามองเขาเอ่ยขึ้นว่าซิงเฉิงจวินจู่จะเป็นหมอหญิงได้เยี่ยงไรจวินจู่วิชาการแพทย์สูงส่งเห็นว่าซีเอ๋อร่างกายอ่อนแอเลยอยากตรวจดูไม่มีอันใดมาก ส่วนองค์หญิงฉังผิงก็ยิ่งไม่ต้องกังวลองค์หญิงมีเมตตาคงไม่เห็นคนเจ็บไปแล้วไม่ช่วยนอกจากนี้ต่อให้ซิงเฉิงจวินจูนปัญญาจันทร์ข้าได้ยินมาว่าศิษย์พี่ของซิงเฉิงจวินจู้เองก็เป็นหมอเทวดาท่านหนึ่ง ขอให้จวินจู่ช่วยแนะนำก็ยังได้หร่วนอวีจือไร้สิ้นคำพูดทว่าไม่ยินยอมอยู่ในใจเขานึกถึงท่าทีของซิงเฉิงจวินจู่ที่มีต่อเขาเมื่อครั้งที่แล้วพลันรู้สึกว่าไม่อยากให้ฉินซีได้เจอกับหนานกงมั่วแต่ฉินจือสวีไม่มีทางฟังคำของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องอาศัยฉินซีแล้ว ฉินซีชะงักยิ้มบางๆหลายปีมาแล้วไม่รู้เชิญท่านหมอมามากเพียงใดก็ยังเป็นเช่นนี้จะหายได้หรือไม่ข้าก็ไม่ได้คาดหวังเพียงแต่เรื่องราวของซิงเฉิงจวินจู้ข้าเองก็เคยได้ยินมาไม่น้อย หากมีโอกาสได้รู้จักก็นับว่าเป็นวาสนาของข้าแล้ว ฉินจือสวีพ่นลมหายใจออกมาเอ่ยซีเอ๋อกล่าวไม่ผิดเลยสำหรับอาการของน้องสาวจะหายหรือไม่ ความจริงคนตระกูลฉินมิได้มีความหวังมากนักไม่ว่าใครหากผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากว่าสิบปีก็คงไม่กล้าคาดหวังมากมายแล้วขอเพียงซีเอ๋อมีความสุขเท่านั้นก็เพียงพอหร่วนอวีจือพูดคุยอยู่กับฉินซีชั่วครู่ก็ถูกนายท่านตระกูลฉินส่งคนมาตาม ในซีวิเซวินฉินจือสวีมองน้องสาวอยู่นานก่อนจะเอ่ยขึ้นซีเอ๋อสาวใช้สองคนนั้นของเจ้าเปลี่ยนออกไปเถิด ฉินซีตกใจเล็กน้อยพวกนางทำให้พี่ใหญ่ขุ่นเคืองหรือเจ้ากะ สาวใช้เคียงกายในซีวีเซวินล้วนแล้วแต่ติดตามปรนนิบัติฉินซีมานานหลายปีร่างกายของฉินซีอ่อนแอก็มีพวกเขาที่คอยดูแล ดังนั้นจึงสนิทสนมกับสาวใช้เหล่านี้อยู่มากฉินจือสวีเอ่ยเสียงเรียบไม่มีอันใดเพียงรู้สึกว่านิสัยของสาวใช้เหล่านี้ค่อนข้างหยาบคายไม่ควรให้อยู่ข้างกายเจ้า ฉินซีชะงักไปชั่วครู่รอยยิ้มบนใบหน้าหายไปเอ่ยถามเสียงเบาพี่ใหญ่อวีจือมีอะไรไม่เหมาะสมหรือไม่ ฉินซีไม่ได้โง่เพราะร่างกายอ่อนแอจึงมีหลายอย่างที่ไม่อาจทำได้ นางจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอ่านหนังสือเล่าเรียนและขบคิด ส่วนสิ่งที่นางขาดคงเป็นเพราะคนตระกูลฉินทนุถนอมนางเกินไปทำให้ขาดประสบการณ์ฉินจือสวีเป็นพี่ชายที่นางสนิทสนมที่สุดหรวนอวีจือคือคนที่นางชอบและท่าทีของฉินจือสวีต่อหรวนอวีจือที่เปลี่ยนไปแม้ตัวหรวนอวีจือจะไม่สามารถสัมผัสได้ทว่าฉินซีนั้นสามารถสัมผัสมันได้เป็นอย่างดี ฉินจือสวีลอบถอนลมหายใจอยู่ภายในสงสารน้องสาวผู้อ่อนแอยกมือขึ้นไปจับผมทัดหูให้กับนางเอ๋ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอย่าคิดมากไม่มีอันใด ฉินซียิ้มขมขื่นเอ่ยพี่ใหญ่ท่าน คิดว่าข้าเป็นเด็กสาวโง่เขลาที่ไม่รู้สิ่งใดเลยอย่างนั้นหรือ ฉินจือสวี่ยื่นมือไปกอดน้องสาวเอาไว้พลางถอนหายใจข้าก็หวังว่าเจ้าจะเป็นเด็กสาวโง่เขลาที่ไม่รู้สิ่งใดเลยไม่รู้สิ่งใดเลยก็จะไม่ต้องเสียใจและไม่ต้องเจ็บปวด อย่าคิดมาก เพียงมีหลายเรื่องที่พี่ใหญ่ไม่ชอบก็เท่านั้นยังไม่ทันได้สืบให้ชัดเจนมาบอกกับเจ้าคงไม่มีประโยชน์ฉินจือสวี่เอ่ยอย่างไรก็ตามยังมีพี่ใหญ่ยังมีท่านพ่อท่านแม่ยังมีตระกูลฉิน ข้ารู้เจ้ากะฉินซีซบอยู่ในอ้อมแขนของฉินจือสวี่เอ่ยตอบเสียงเบาเพียงแต่ใบหน้าที่เดิมก็ซีเซียวอยู่แล้วยามนี้ยิ่งซีเซียวลงไปอีกโดยที่ฉินจือสวี่มองไม่เห็นแววตาของฉินซีมีแววกังวลและเจ็บปวดซ่อนอยู่หลับตาลงช้าๆหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วกลับมาถึงจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องก็ค่ำแล้วยังไม่ทันก้าวเดินเข้าไปในเรือนซูอวินก็ได้ยินเสียงโวยวายดังออกมาจากด้านในหนานกงมั่วขมวดคิ้วเรียกบ่าวรับใช้เข้ามาเอ่ยถามเกิดอันใดขึ้น เห็นซื่อจือและพระชายาซื่อจือกลับมาบ่าวรับใช้พลันตกใจรีบเอ่ยรายงานติดติดขัดขัดรายงานรายงานซื่อจือพระชายาซื่อจือเป็นเป็นคุณชายสามเจ้ากะ เว่ยจวินเจ๋อหรือเขาเป็นอันใดหนานกงมั่วขมวดคิ้วเอ่ยถาม คุณชายสามคุณชายสามพาคนมาทำลายเรือนซูอวินเจ้ากะ ว่าเยี่ยงไรนะหนานกงมั่วใบหน้าทะมึงถึงเว่ยจวินมั่วที่อยู่ด้านข้างเอ่ยถามเสด็จแม่อยู่ที่ใด รายงานซื่อจือองค์หญิงออกไปยังจวนองค์หญิงหลิงอีแล้วเจ้ากะ หนานกงมั่วส่งเสียงหยันดึงเว่ยจวินมั่วมุ่งตรงไปยังเรือนซูอวินไม่ต้องถามแล้วไปดูก็รู้นางอยากรู้เว่ยจวินเจอกินความกล้าของสุนัขมาหรือถึงได้กล้ามาทำลายเรือนของนาง นอกเรือนซูอวินมีผู้คนมารุมล้อมด้านในเรือนเองก็วุ่นวายยังไม่ทันได้เข้าไปก็ได้ยินเสียงไร้กาจอวดดีของเว่ยจวินเจ๋อทุบมันให้หมดทุบมันทั้งหมดเลยใครไม่กล้าลงมือข้าจะตะดขามันเว่ยจวินเจ๋อนั่งอยู่บนเก้าอี้ใหญ่เห็นได้ชัดว่าถูกคนยกเข้ามาได้ยินมาว่าเมื่อก่อนเว่ยจวินเจ๋อสลบสลายไม่ได้สติดูเหมือนเพิ่งรู้สึกตัวจึงเข้ามาก่อเรื่อง พระชายารองเฝิงยืนเกลี้ยกล่อมอยู่ด้านข้าง แต่เห็นได้ชัดว่าการเกลี้ยกล่อมนั้นไม่เป็นผลใดเว่ยจวินเจ๋อยิ่งตื่นตัวขึ้นไปอีก เจ้าช่างกล้ายิ่งนักเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นข้างหูเว่ยจวินเจ๋อยังไม่ทันได้สติก็ถูกยกขึ้นจากเก้าอี้นั่งผู้คนเห็นเพียงเงาคน ชั่วครู่หนึ่งจึงมองเห็นซื่อจือยืนอยู่ด้านข้างเว่ยจวินเจ๋อด้วยใบหน้าเย็นชาจากนั้นเว่ยจวินเจ๋อที่เตี้ยกว่าเว่ยจวินมั่วไม่มากก็ถูกยกลอยขึ้นมาในอากาศโดยที่เท้าลอยไม่ติดพื้น อาเว่ยจวินเจ๋อร้องเสียงดังเท้าที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บถูกยกลอยขึ้นมาฉับพลันความเจ็บปวดราวกับเข็มพุ่งเข้ามานั้นทำให้เว่ยจวินเจ๋อร้องโหยหวนขึ้นมา เจ๋อเอ๋อพระชายารองเฟิงเห็นเช่นนั้นกำลังจะพุ่งเข้ามาช่วยเว่ยจวินเจ๋อทว่าถูกหนานกงมั่วขวางทางเอาไว้พระชายารองเฟิงเจ้าคิดจะทำสิ่งใด พระชายารองเฟิงร้องเสียงดังซื่อจือท่านปล่อยเจ๋อเอ๋อเดี๋ยวนี้น่าหลบไป หนานกงมั่วหันกลับมายิ้มร่าให้กับเว่ยจวินเจ๋อที่ถูกจับห้อยอยู่แบบนั้นหันมาเอ่ยกับพระชายารองเฟิงว่าพระชายารองเฟิงจะรีบไปใหญ่ เรามาคุยกันสักหน่อยว่าเกิดอันใดขึ้นที่เรือนซูอวินแห่งนี้ ท่านแม่ท่านแม่ช่วยข้าด้วยเว่ยจวินเจ๋อร้องเสียงดังอย่างน่าสงสาร ข้าจะสู้กับพวกเจ้าพระชายารองเฟิงเอ่ยเสียงดังวิ่งเข้าหาหนานกงมั่วโดยไม่สนสิ่งใดหนานกงมั่วเพียงตวัดมือพระชายารองเฟิงที่คิดจะพุ่งเข้ามาก็กระเด็นออกไปโชคดีที่กระเด็นไปชนกับบ่าวรับใช้ที่ตามหลังพระชายารองเฟิงมา กลุ่มคนล้มลงกองกันระเนระนาด หนานกงมั่วก้มมองต่ำมองพระชายารองเฟิงที่ไม่อาจลุกขึ้นมาได้เอ่ยเสียงเย็นคิดจะสู้กับข้าหรือเจ้ามีสิทธิ์อะไรจะมาสู้กับข้าพระชายารองเฟิงมาคุยกับข้าดีๆจะทำอย่างไรกับเรือนซูอวินของข้าหากข้าพอใจแล้วจะปล่อยเว่ยจวินเจ๋อลงมา แต่ว่าถ้านานเกินไปซื่อจือปวดมือหลักก็ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยสามสิบสองค่าเสียหายเจ้าจะจ่ายหรือไม่จ่ายหนึ่ง เพิ่งเอ่ยจบเงาวูบไหวเห็นเพียงเว่ยจวินมั่วพาคนตรงหน้าหายไปมองเห็นเว่ยจวินมั่วอีกครั้งเมื่อเขาไปปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นไม้ห่างออกไปไม่ไกลนำสายเข็มขัดของเว่ยจวินเจ๋อไปแขวนไว้บนต้นไม้ปล่อยตัวเขาห้อยอยู่แบบนั้นเว่ยจวินมั่วหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดมือ จากนั้นหันไปยักคิ้วบอกใบกับหนานกงมั่วเช่นนี้ข้าไม่ปวดมือ หนานกงมั่วกระตุกมุมปากยกยิ้มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นคงหากเข็มขัดขาดเล่าข้าไม่รับผิดชอบนะ สูงเพียงนั้นมิสู้ปล่อยให้ซื่อจือปวดมือแล้วโยนคุณชายสามทิ้งเสียจะดีกว่า เจ้าจะเอาอย่างไรกันแน่มองบุตรชายถูกแขวนอยู่บนต้นไม่ไม่อาจดิ้นหนีไปได้พระชายารองเฟิงอดไม่ได้ที่จะบ้าคลั่งขึ้นมา หนานกงมั่วเลิกคิ้ว ใครใช้ให้พวกเจ้ากล้ามาทุบเรือนของข้า พระชายารองเฟิงโกรธจนใบหน้าแดงก่ำร่างกายสั่นระริกเอ่ยอย่างโกรธแค้นเจอเอ๋อเป็นถึงขั้นนี้แล้วต่อให้เขาทุบทั้งเรือนแล้วจะทำไมกันเล่าหนานกงมั่วจึงโต้กลับเอ่ยเช่นนี้เจ้าคิดจะชดใช้เยี่ยงไรหากเจ้าคิดจะชดใช้จะให้ขนทั้งเรือนออกมาให้บุตรชายของเจ้าทุบเล่นเลยก็ยังได้จือซู เจ้ากับพระชายาซื่อจือจือซูเขี่ยลูกคิดในมือที่ไม่รู้เอามาจากที่ใดมือเขี่ยไปมาคิดคำนวณอย่างคล่องแคล่วว่องไวไวจนสามารถทำให้คนตาพร่ามัวได้ไม่นานจึงเงยหน้าขึ้นมารายงานรายงานพระชายาซื่อจือเรือนซูอวินเสียหายคร่าวๆอย่างน้อยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ตำลึงเจ้ากะ เปลือกตาหนานกงมั่วไม่กระพริบอย่างไรคือความเสียหายคร่าวๆเจ้าเด็กคนนี้คิดบัญชีไม่เป็นความสูญเสียต้องคำนวณให้มากเข้าไว้ไม่ใช้คำนวณอย่างน้อยอย่างน้อยก็คง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตำลึงสิ นอกจากนี้ค่าเสียขวัญของบ่าวรับใช้เรือนซูอวินค่าเสียขวัญของข้ากับซื่อจือค่าเสียชื่อเสียงของเรือนซูอวินค่าเช่าเรือนซูอวินค่าบำรุงรักษาเรือนซูอวินค่าเช่าที่อยู่ในช่วงที่ข้ากับซื่อจือกลับเรือนไม่ได้ สักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตำลึงก็พอแล้วพระชายารองเฝิงจ่ายข้ามา สองหมื่นห้าพัน ตำลึงแล้วข้าจะปล่อยเขาลงมา เจ้าฝันไปเถิดพระชายารองเฝิงโกรธจนแทบกระอักเลือดหนานกงมั่วเพียงอ้าปากก็จะเอาเงิน สองหมื่นห้าพัน ตำลึง นางจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนแม้ท่านอ๋องจะดีกับนางแต่สินเจ้าสาวและรายรับที่ดินขององค์หญิงฉังผิงนั้นแต่ต้องไม่ได้ อีกทั้งเงินเดือนที่ให้องค์หญิงฉังผิงและจวินอ๋องคงจะมีการแบ่งสัดแบ่งส่วนนอกจากนี้ในจวนยังมีแม่เฒ่าอยู่อีกหนึ่งคน ดังนั้นเงินที่เหลือให้นางจึงมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สองหมื่นห้าพัน พระชายารองเฝิงแทบกระอักเลือดอยู่ในใจ หนานกงมั่วมองนางอย่างตกใจที่แท้บุตรชายก็ไม่ได้สำคัญเท่าเงินหรอกหรือจะว่าไปก็ถูก เว่ยจวินเจ๋อนั้นพิการไปแล้วต่อให้ช่วยลงมาก็ไม่มีประโยชน์อันใด ข้ากับซื่อจือเองก็ไม่ได้คิดจะฆ่าเขาจริงๆใหญ่ต้องยอมเสียเงินสองหมื่นตำลึงไปโดยเปล่าประโยชน์พระชายารอง เจ้าว่าใช่หรือไม่ เจ้าอย่าได้รังแกผู้อื่นจนเกินไปพระชายารองเฝิงแน่นอนไม่อาจพูดตอบว่าใช่ หนานกงมั่วสีหน้าเรียบนิ่งเอ่ยเสียงเย็นใครกันแน่ที่รังแกคนอื่น เว่ยจวินเจ๋อถูกคนหักขามาไม่มีหลักฐานยังกล้ามาทุบเรือนของข้าและซื่อจือเกิดวันใดถูกตัดมือมาก็จะวิ่งมาสังหารพวกข้าสองสามีภรรยาหรือคิดว่าพวกเราเรือนซัวหวินเป็นเรือนแม่ไม้คิดจะมาเหยียบย่ำเมื่อใดก็ได้อย่างนั้นหรือเป็นเพียงเชื้อสายรองยังกล้าถึงเพียงนี้ข้าว่าจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องช่างไร้กฎเกณฑ์เสียจริงใครกันที่ทำให้พวกเจ้าคิดว่าข้าจะไม่กล้าทำอันใดพวกเจ้าอืมแม่เฒ่าหรือว่าจวินอ๋องกัน เว่ยจวินเจ๋อถูกแขวนให้อยู่บนต้นไม้ทรมานไม่ไหวและสองขาที่ใช้การไม่ได้ถูกดามด้วยไม้ยามนี้ล่องลอยอยู่ในอากาศไม่อาจเคลื่อนไหวได้ความเจ็บปวดนั้นไม่ต้องคิดก็คงรู้เวลานี้ผู้คนเพียงยืนพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีใครคิดจะเข้ามาช่วยเขาจึงโมโหและตะโกนด่าขึ้นมาปล่อยข้าลงไปนะปล่อยข้าพวกเจ้ามันเศษสวะยังไม่จับสองตัวนี้ไว้อีก ต่อให้เว่ยจวินเจ๋อร้องตะโกนเสียงดังเพียงใดทว่าเพียงมองใบหน้าหล่อเหลาเย็นชาของเว่ยจวินมั่วที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่มีใครกล้าขยับเขยื้อนแล้วมักรู้สึกว่าหากเป็นศัตรูกับท่านซื่อจือจุดจบคงน่าอนาถอย่างยิ่ง นี่กำลังทำอันใดกันเสียงชราดังขึ้นที่หน้าประตูเรือน ทุกคนมองกลับไปเห็นแม่เฒ่าที่ไม่ค่อยออกจากเรือนมาหยุดยืนอยู่หน้าประตูด้วยใบหน้าโกรธจัดมองมายังทุกคน ท่านแม่เฒ่าช่วยด้วยเจ้ากะพระชายารองเฝิงราวกับค้นพบทางรอดพุ่งเข้าไปคุกเข่าร้องห่มร้องให้อยู่แทบเท้าแม่เฒ่าแน่นอนแม่เฒ่าเองก็มองเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าและเว่ยจวินเจ๋อที่ถูกแขวนอยู่บนต้นไม้ใบหน้าทะมึงถึงเอ่ยถามเสียงดังพวกเจ้ากำลังทำอันใดกันยังไม่รีบพาคุณชายสามลงมาอีก มีคำสั่งของท่านแม่เฒ่าจึงมีองครักษ์ปีนขึ้นไปช่วยคนบนต้นไม้ดวงตาเว่ยจวินมั่วเย็นเยือกเอ่ยเสียงเรียบบังอาจถอยออกไป แม่เฒ่าชะงักไม่คิดว่าเว่ยจวินมั่วจะกล้าโต้แย้งคำสั่งของตน ความจริงตลอดหลายปีมานี้แม่เฒ่าและเว่ยจวินมั่วแทบไม่เคยพูดคุยกันรู้ทั้งรู้ว่ามิใช่หลานของตนเองทว่าจำต้องเก็บเอาไว้หากยังต้องพูดคุยคงทำให้ตนเองต้องกระอักกระอ่วน เพราะเหตุนี้แม่เฒ่าจึงไม่รู้นิสัยของเว่ยจวินมั่วเท่าใดนักเคยเห็นเพียงใบหน้าเรียบนิ่งนิสัยเย็นชาของเขาเพียงเท่านั้น ทำไมหรือคำสั่งของแม่เฒ่าอย่างข้าก็ไม่ต้องสนใจแล้วอย่างนั้นหรือแม่เฒ่ากวาดสายตามองผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจ เหล่าองครักษ์เองก็ลำบากใจ ฟังคำสั่งของซื่อจื่อและพระชายาซื่อจื่อก็ไม่รู้จะตอบแม่เฒ่าอย่างไรหากฟังแม่เฒ่าวรยุทธ์ของซื่อจื่อและพระชายาซื่อจื่อเมื่ออยู่ในจีนหลิงย่อมเคยได้ยินมาบ้าง ยิ่งไปกว่านั้นหากซื่อจื่อและพระชายาซื่อจื่อทำให้พวกเขาบาดเจ็บหรือสังหารพวกเขาก็คงไม่มีใครสนใจ แต่หากพวกเขาทำให้ซื่อจื่อและพระชายาซื่อจื่อต้องบาดเจ็บ หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบใหญ่แม่เฒ่าต้องทำให้คนข้างล่างลำบากด้วยเล่า เวลานี้แม่เฒ่าจึงได้หันไปหาหนานกงมั่วแววตาฉายแววรังเกียจเป็นเจ้าอีกแล้วหรือ หนานกงมั่วเลิกคิ้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มที่นี่คือเรือนซูอวินไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใครเล่า ครั้งที่แล้วตกอยู่ในกำมือของหนานกงมั่วแม่เฒ่าจึงไม่ชอบหนานกงมั่วมากหลังพิธีแต่งงานวันที่สองก็ออกคำสั่งให้หนานกงมั่วไม่ต้องไปคารวะแน่นอนว่าหนานกงมั่วเองก็ไม่คิดจะไป นางอยู่ในตำแหน่งจวินจูอย่างไรก็ต้องมีประโยชน์บ้างใช่หรือไม่ ดังนั้นนี่จึงเป็นการพบกับแม่เฒ่าครั้งแรกหลังจากที่ไปคารวะหลังพิธีแต่งงานในวันนั้น แม่เฒ่าส่งเสียงหยันเจอเออเป็นคุณชายสามจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องต่อให้ทำสิ่งใดไม่ถูกต้องเจ้าผู้เป็นพี่สะใภ้ไม่ห้าม อีกทั้งยังยุยงให้ซื่อจื่อปฏิบัติเช่นนี้กับพี่น้องหรือหนานกงมั่วยังคงยิ้มหวานทว่าไม่มีความอบอุ่นแฝงอยู่ในนั้นโอ้เอ๋ยเช่นนี้เชื้อสายรองมาทุบเรือนพี่ชายกับพี่สะใภ้ก็ไม่เป็นไรหรือเจ้ากะหากเอ๋ยเช่นนี้หากข้าทุบเรือนของแม่เฒ่าแม่เฒ่าเองก็คงจะไม่ถือสาหาความอย่างไรเสียเรื่องที่เชื้อสายรองทำได้ไม่มีเหตุผลที่ภรรยาเชื้อสายหลักเยี่ยงข้าจะทำไม่ได้นี่ หนานกงมั่วเจ้าบังอาจยิ่งนักแม่เฒ่ายกมือขึ้นกุมหน้าอกเอ่ยด้วยความโกรธ หนานกงมั่วเองก็ตอบโต้เอ่ยเสียงหยันเป็นใครกันแน่ที่บังอาจไทเฟยท่านเป็นแม่เฒ่าของจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ๋องไม่ผิด แต่ข้าหนานกงมั่วก็เป็นจวินจู่ที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้ง เรือนของข้าถูกเชื้อสายรองมาทุบตามอำเภอใจเช่นนี้จวินจู่เช่นข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด ครั้งนี้ข้าเพียงให้เขาชดใช้ขอโทษไม่ถือสาหาความที่เขาทำความผิดก็นับเป็นการไว้หน้าที่จนจวินจู่ถูกปกครองด้วยเชื้อสายรองที่ไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์แล้ว หากมีครั้งต่อไปข้าจะฝังเขาแล้วไปขออภัยโทษจากฝ่าบาท ดูสิว่าฝ่าบาทจะยืนอยู่ข้างผู้ใด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ